ปุ๋ยด่วนจี ใช้แล้วผักงามเร็ว เก็บไปทานแทบไม่ทัน โตไวเกินต้าน วิธีนี้แค่ตีๆคนๆ ก็นำไปฉีดพ่นได้เลย ฉีดพ่นน้อยๆแต่บ่อยครั้ง ได้ผลเร็วทันใจ เผลอแป๊บเดียว สลัดโตไว เก็บไปทานไม่ทันเลยทีเดียว ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง ผักในสวนก็งามได้ ปลูกผักกินเอง ทานแล้วสบายใจ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตร วันนี้แม่อ้อยมาแชร์สูตร ปุ๋ยด่วนจี ใช้ได้เลยไม่ต้องหมักให้เสียเวลา ใช้ฉีดพ่นช่วงเช้า ช่วงที่มีแดดรำไร สูตรนี้นอกจากจะทำให้ผักโตไวแล้ว ผักยังมีรสชาติดี กรอบอร่อย ปราศจากหนอน เพลี้ยแมลงมารบกวน สิ่งที่ใช้ก็คือ นมจืดและกาแฟ ใส่กาแฟหนึ่งช้อนชา คนละลายในน้ำอุ่น ใส่นมจืดสองช้อนแกง แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปในกระบอกฉีดบรรจุน้ำหนึ่งลิตร เขย่าเขย่าให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วนำไปฉีดพ่นได้เลย ฉีดพ่นทุกๆ สามถึงห้า วัน ฉีดปริมาณน้อยๆแต่บ่อยครั้ง ในกาแฟมีไนโตรเจนสูง ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดี ช่วยบำรุงดิน ปรับปรุงสภาพดิน ช่วยป้องกันโรคเชื้อราในดิน นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันหนอนเพลี้ยแมลงได้อีกด้วย นมจืดมีโปรตีน แคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก และสังกะสี ซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อพืช ช่วยบำรุงใบ ลำต้น ส่งเสริมให้พืชเจริญเติบโตได้ดี ใบผักจะสวย รสชาติดี กรอบอร่อย แม่อ้อยนำมาฉีดต้นกล้าพริก ก็จะช่วยให้ต้นกล้าพริก แข็งแรง เขียวงาม โตไว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆชาวเกษตร ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ